รายงานจากหนังสือพิมพ์ The Financial Times ของอังกฤษระบุว่าพลเรือเอกต่งจวินกำลังถูกสอบสวนตามมาตรการกวาดล้างการทุจริตครั้งใหญ่
使发 展的前提。安全难有出路，矛盾越尖锐，
โดยเขาถือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนที่
越不能。
3 ที่ถูกสอบคดีทุจริต หลังจากได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนี้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ พลเรือเอกต่ง จวินไม่ได้รับการแต่งตั้งให้นั่งเก้าอี้ในคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมาธิการทหารหรือ CMC ที่นำโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ
我们都众所周知，在当前这个关键的特殊的时期，
โดย CMC เป็นหน่วยงานการทหารระดับสูงที่สุดของจีน
部长背负国防部长这个重任，
มีสมาชิก 6 คน
应该说。
ทั้งที่รัฐมนตรีกลาโหมมักจะได้นั่งเก้าอี้ทั้งคณะรัฐมนตรีและ CMC เสมอ โดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกลาโหมจีนได้ปฏิเสธการหารือกับ
Also pleased to announce the second
ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ
ASEAN-U.S. maritime exercise for next year,
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
which ASEAN member states approved earlier.
หลังจากสหรัฐตัดสินใจขายอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดใหม่ให้ไต้หวัน จนสร้างความไม่พอใจให้แก่จีนเป็นอย่างมาก
使发展的前提。
สำหรับการเดินหน้าปราบปรามการทุจริตอย่างกว้างขวางในกองทัพจีนทำให้มีนายพล9นายและผู้บริหารอุตสาหกรรมป้องกันประเทศถูกขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์ครับ
安全难有出路，矛盾越尖锐，越不能。我们都
และพลเรือเอกต่งจวินก็เป็นอดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือ PLA ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
众所周知，在当前这个关键的特殊的时期，部长背负
หลังจากพลเอก
国防部长这个重任。
หลี่ซ่างฟู่วัย 66 ปีถูกปลดออกจากตำแหน่งฐานรับสินบน หลังจากนั่งเก้าอี้เจ้ากระทรวงกลาโหมจีนได้เพียง 7 เดือนเท่านั้น ข้อมูลจากรายงานพิเศษของรอยเตอร์สเมื่อปีที่แล้วระบุว่าพลเอกหลี่ถูกสอบสวนจากการต้องสงสัยทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างครับ ขณะที่พลเอกเว่ยเฟิ่งเหอวัย 70 ปีถูกปลดจากตำแหน่งในข้อหาเดียวกัน โดยทั้งคู่ถูกถอดยศและขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อเดือนมิถุนายน แถลงการของพรรคคอมมิวนิสต์ประกาศว่านายทหารระดับสูงทั้งสองนายกระทำผิดวินัยร้ายแรงทรยศต่อความไว้วางใจของพรรคคอมมิวนิสต์นอกจากนี้ยังทำให้บรรยากาศทางการเมืองของกองทัพเปรอะเปื้อนและสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้ภาพลักษณ์ผู้นำอาวุโสในกองทัพจีนด้วยครับ